ครับ สวัสดีเสาร์วันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งละเอียดและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเสาร์นี้ทางคอกก็มีงัวมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่แยกลูกสองแม่งัวทอง แม่หนึ่งแล้วก็โคมแม่ลูกโคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็ดีของแม่แยกลูกคือว่าบ่ได้เลี้ยงโดนครับพี่น้องครับเอาไปกับผสมได้เลยเด้อครับพี่น้องครับเอาไปล่อผสมได้บ่จี้มือกับผสมได้เด้อครับพี่น้องครับ ครับ เอาตัวแรกนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเป็นแม่แยกลูกเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับเป็นงัวติดโบดเครื่องดำเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวติดโบดเครื่องดำสูง130บวกลบ2แม่นี่มีสิทธิ์รุ่นทองนะครับพี่น้องครับแม่นี่มีสิทธิ์รุ่นทองพี่น้องเอาไปรุ่นทองเอาครับ สำหรับแม่นี่ทางขวาเปิดอยู่ 19,500 บาทครับ 19,500 บาท นี่ครับพี่น้องครับ แม่แยกลูกมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง 19,500 บาทครับ เป็นเชื่องเป็นเชือกครับพี่น้องครับจับได้บายได้ครับจูงได้ครับ นี่ครับกาดีก็สื่องัวหน่อยนะครับพี่น้องครับดีก็สื่องัวหน่อยงัวสาวหน่อย มันก็หลายปีหลายเดือนเยอะจังสิได้เสื่องเนาะงัวหน่อยพี่น้องก็เข้าใจครับแต่ว่าแม่แยกลูกนี่ก็ไปบ่โดนครับพี่น้องครับ ไปบ่โดนก็ได้เสื่องแล้วครับ 19,500 บาทนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ มาเมืองแม่นี่ครับเป็นแม่แยกลูกเคยมีลูกมาแล้ว2 ถึง 3 ตัวนะครับ2 ถึง 3 ตัวเป็นงัวโบดเครื่องดำครับ นี่ครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องดำครับ สำหรับแม่นี่ทางคอกเปิดอยู่ 15,000 บาทเพียงๆนะครับ 15,000 บาทครับ ครับสูงไอ้125บวกไปหา130บ่เกินนี่นะครับพี่น้องครับ125บวกบวกครับ นี่ครับ 15,000 บาทนะครับพี่น้อง 15,000 บาท ราคางัวหน่อยครับ แม่แยกลูกครับ ตัวนี้เอาไปล่อผสมได้เลยนะครับพี่น้องครับเอาไปล่อผสมได้เลยครับ ไทยเห็นรอบๆครับพี่น้องครับ นะครับ 15,000 บาทนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ 15,000 บาท แล้วก็ทางข้อกับบริการ จัดส่งฟรี150 กิโลหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ทางข้อเขานี่บ่มีมัดจำครับพี่น้องครับส่งหอดบ้านหอดซองก็จ้องเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัว บ่มีมัดจำครับจัดส่งฟรี ราคาตามตกลงกันครับพี่น้องครับตกลงกันซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั้นบ่มีบวกเพิ่มนะครับพี่น้องครับเด็กงัวตรงปกตรงสเปกแน่นอนครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่เป็นแม่ท้อง4 เดือนตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับทับตัวพอมามันมากครับทับตัวเสื่องละพันเลยครับตัวนี้ครับ ใจลูกดีด้วยครับพี่น้องตัวนี้ให้ลูกแดงให้ลูกแดงโบดดีครับ นี่ครับ แม่นี่ก็สูง130บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ ทางคอกประกันทองให้4 เดือนนะครับ ทางคอกประกันทองให้4 เดือนแม่นี่เปิดอยู่24,000 บาทครับเมื่อวานก็รีวิวไปแล้วทีนึงครับพี่น้องครับแต่มีพี่น้องโทรมา ถามโทรมาต่อหลายแต่ยังท่านได้ปิดด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ24,000 บาทครับ ประกันทองให้ครับประกันทอง100%ครับตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ24,000 บาท มาเมืองแม่ลูกครับอันนี้เป็นแม่ลูกเมียนะครับแม่ลูกเมียลูก6 เดือน ลูก6 เดือนครับแม่ก็มีสิทธิ์รุ่นทองนะครับแต่ว่าขายในราคาแม่ลูกนะครับ29,500ครับพี่น้องครับ29,500นี่ตัวลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นก็ออกเล่นะครับแม่เพิ่นก็ติดเล่ลูกเพิ่นก็ติดเล่นะครับ29,500 บาทถ้าแยกลูกนี่14,500แยกแม่19,500นะครับพี่น้องครับ จัดส่งฟรีคือกันครับพี่น้องครับ150 กิโลเมตรหรือตามตกลงกันครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับลูกเพิ่น6 เดือน ไปลูกไป นี่ครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวเพิ่นก็ดี เม็ด10บวกลบ2นะครับ แม่เพิ่น130บวกลบ2ครับนี่ครับ แม่ก็มีสิทธิ์รุ่นทองครับพี่น้องครับ ถ้ายกแม่ลูก29,500ครับ ถ้าแยกนี่แม่19,500ลูก14,500เด้อครับพี่น้องครับ คนทุนหน่อยอยากมีงัวเลี้ยงเด้อครับพี่น้องครับก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมได้นะครับพี่น้องครับ 065-207-6884เด้อครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกงัวเฮากะ บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ไปบ่ฮอดมาบ่ถือจังไดก็โทรมาสอบถามผมได้เด้อครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับพี่น้องครับ 065-207-6884เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ท่านใดบ่สะดวกเดินทางมาหรือว่าอยู่ไกลแต่ว่าอยากได้งัวเลี้ยง มักอยู่แต่ว่าอยู่ไกลอยากเห็นงัวกะ เพิ่มเพื่อนผมทาง Facebook พิมพ์คำว่าคอกงัวมูนิเมียสี Ucพระโคซิ่งละเอียดเด้อครับพี่น้องครับ เป็นตัวหนังสือภาษาไทยทั้งหมดเด้อครับเพิ่มเพื่อนมาวิดีโอคอลมาชมกันได้ครับ ทักมาทางแชทกันได้เด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของทางช่อง YouTube เฮาได้เลยครับพี่น้องครับ ช่อง YouTube มีชื่อว่า Ucพระโคซิ่ง101ครับเป็นช่องน้องใหม่ครับ ทางคอก สรรหางัวราคาถูกงัวดีราคาถูก ไม่พี่น้องได้เลือกชมเกือบทุกมื้อเกือบทุกอาทิตย์เด้อครับพี่น้องครับ คอกงัวเฮาเป็นคอกงัวคนทุนหน่อยครับพี่น้องครับ ทางคอกกับทุนหน่อยคือไปคือกันเด้อครับพี่น้องครับซื้อมาขายไปครับพี่น้อง ซื้อมาขายไป เอากำไรบ่หลายครับพี่น้องแบ่งพี่แบ่งน้องน้ำเด้อครับพี่น้องครับ ก็ให้เห็นใจทำของน้ำเด้อครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีกะจังโทรมาปิดมักอีหลีกะจังโทรมาต่อเพราะว่าทางคอกเป็นงัวบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องโทษตัวกันทีนึงนี่ เพ่เลยครับทางคอกเพ่เลยขาดทุนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์โทรอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจหรือว่าบ่เข้าใจ ตัวใดราคาใดตัวใด เป็นจังใดลักษณะใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ 065-207-6884 นะครับ ทางคอกยินดีบริการให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ